สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้ อยากอัพแต่หน้าไม่เป็นใจต้องหา แสงไฟช่วย จะมาบอกว่า วันนี้ดีใจ กลับบ้านมา ไม่รู้ใครขับรถ เอา ช่อนี้มาให้ เห็นปะ น่าจะเป็นคนรู้จักเก่าๆแล้วล่ะ เพราะว่า จาก ที่เขียนชื่อก็คือ เขียนชื่อเอิร์ธเนาะ น่าจะเป็นคนรู้จักเก่าๆบอกแค่นี้แหละ ดีใจ ได้ดอกไม้ <laughs> บ๊ายบาย